สอนพี่หน่อย
One, two, three, four.
สวัสดีครับผมผมเต๋า-เศรษฐพงศ์เพียงพอนะครับวันนี้นะครับอยู่กับรายการ Music School รายการที่จะตามหานักดนตรีหรือว่าวงดนตรีเก่งๆนะครับผมและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับผม โรงเรียนนี้นะผ่านการประกวดมามากมายแล้วนะครับและครั้งนี้เขาได้เข้าร่วมนะครับ รายการประกวด The Power Band นะครับผมเป็นรายการประกวดวงดนตรีสากลสมัยนิยมผสมเครื่องเป่านะครับที่ทาง King Power แล้วก็วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้นในครั้งนี้ครับผม
ที่แห่งนี้แหละครับ ที่รวบรวมเด็กเก่งทางด้านดนตรีไว้มากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าจะเก่งสมคำร่ำลือสักแค่ไหน
เจอน้องๆกันดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เออไม่มีเลยครับ <laughs> อยู่ไหนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินไหมครับมันดังมาจากทางนู้นครับไปตามมาครับ อาจารย์สวัสดีครับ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 ทุกคนสวัสดีครับอาจารย์ซ้อมอยู่นี่นี่เอง
ครับผม
ผมไปเดินหาตรงตึกนู้นไม่มีใครอยู่สักคนเลยครับ อันนี้คือวง
วง ดี เอส อาร์ ยู Band ครับ
อ๋อที่ผสมเครื่องเป่าด้วย
ใช่
ก่อนที่ไปคุยกับอาจารย์
ครับ
ผมขอให้น้องๆเนี่ยโชว์สักเพลงใช่ไหมครับ
อ๋อได้เลยครับ
ผมเขียน message หาทุกๆคนให้ช่วยผมที ความเหงาครอบงำจนผมหน้ามืดตามมัวแบบเนี้ยแค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงนี้แล้วจะบอกเธอไปมันก็ติดที่เขาก็ไม่ถึงสักทีและให้ทำไงทำไงทำไง I don't know what to do เพราะตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขามันปวดยังไงไม่รู้อะ I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา even วันที่ตื่นมาหรือหลับตา but I'm good
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน
ในการทำวงดนตรีที่ต้องมีเครื่องผสมกับเครื่องเป่าด้วยเนี่ยมันยากง่ายยังไงครับผม
สำหรับผมไม่ยากครับเพราะว่าวงเครื่องเป่าก็มีพื้นฐานการเป่ามาอยู่แล้ว
ฮะ
วงสตริงก็มีพื้นฐานการเล่นมาอยู่แล้วแต่ว่าเราก็แค่ส่งโน้ตที่เราทำให้กับเด็กในการฝึก
ครับ
แต่จะยากนิดนึงตรงการปรับวงการซ้อมไม่ได้ประสิทธิภาพอย่างเด็กเครื่องเป่าเนี่ยเวลาเขาซ้อมกับวงเครื่องเป่าอย่างเดียวเนี่ยเขาจะได้ยินเฉพาะเสียงเครื่องเป่าแต่พอมารวมกันแล้วเนี่ยเขาต้องฝึกฟังเสียงของพวกเบสกีตาร์กลอง เช่นเดียวกันครับกลุ่มของเบสกีตาร์กลองเนี่ยก็ต้องฟังเสียงของเครื่องเป่าด้วยซึ่งการฟังกันและกันสำคัญมาก
เครื่องเป่าด้วย ผมมาถ่ายถึงโรงเรียนนี้เนี่ยอาจารย์ต้องมีคนเด็ดๆให้ผมแหละ
อืมที่จริงเด็ดทั้งวงครับ
ชอบตรงนี้แหละเด็ดทั้งวงแต่ผมขอเน้นๆมาสักสองคนก็ได้ครับ
มีมือกีตาร์ครับชื่อว่าน้องวาอินคนหนึ่งก็คือน้องเพลงครับน้องเพลงเขาเป่าทรัมเป็ต
ครับ น้องเพลง
One two three four.
ว้าวสุดยอดครับผมสวัสดีครับ น้องวีครับอันนี้คือเครื่องดนตรีอะไรครับผมทำไมมันเหมือนคีย์บอร์ดแต่ว่าทรงมันไม่เหมือนแบบที่แบบพี่เคยเห็น
เป็น ตัวนี้มันมีชื่อเรียกว่าคีตาร์มาจากคีย์ที่แปลว่าคีย์บอร์ดกับต้าที่มันที่การเล่นเหมือนยืนเล่นได้ครับเหมือนกับกีตาร์ครับ
ครับ ยังไงฮะยืนเล่นยังไงครับ อ่าฮะ ตรงนี้คือช่วยอะไรฮะ
นี่เหมือนจะทำให้เป็นแบบเสียงมันเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำครับแบบ ใช่ครับใช่ครับเล่นอะไรแบบนี้
อ่า หัวหายไปไหนฮะ
เขาตัดทิ้งมันหนักนะ
ฮะ
<laughs> เราเล่นนะ
อันนี้จริงปะเนี่ย
อันนี้เป็นกีตาร์ชื่อยี่ห้อ คิวเซล นะครับเป็นกีตาร์ที่ไม่มีหัวครับเป็น custom เลย
แล้วมันมีจุดเด่นยังไงครับเนี่ยหัวตัดแค่
จุดเด่นก็
แค่
ก็ เท่ครับ
เท่
นี่แหละครับวาอินมือกีตาร์สุดกวนประจำวงน้องเขาเล่นกีตาร์เก่งจนได้ฉายาว่านิ้วปีศาจ
นิ้วปีศาจนิ้วปีศาจคือนิ้วยังไงอ่ะนิ้วปีศาจ
นิ้วเขาเร็วเกินครับเลยเป็นนิ้วปีศาจ
จริงอ่ะอ๋อ
เร็วเกินแล้วก็ไม่ทันเลยก็มั่วไปหมดเลย
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นได้สิ
วิธีการจะให้เป็นปีศาจต้องทำไงครับ
ฝึก เป็นการฝึกอยู่ในสเกลครับแต่ว่าเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆครับ
ดูดูดูครับดู ฝึกกีตาร์เนี่ยฝึกนานไหมพี่เต๋าฝึกมาสามสิบปีแล้วพี่ได้แค่นี้
ผมฝึกประมาณสองปีประมาณนั้น
สองปีฝึกทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
วันละกี่ชั่วโมงครับ
ขั้นต่ำประมาณไม่น้อยกว่าห้าห้าห้า
ห้าชั่วโมงคุณผู้ชม
อันนี้เรื่องจริง
อ้าวแล้วกินข้าวไงอ่ะ
ก็ก็ไม่กิน <laughs> ไปกินข้าวเด็กก็อ้วน
ไม่กินเหรอตัวใหญ่ขนาดนี้ อ๋อไปกินทีเดียวเลย
One two three four.
อ๋อรอรอ เกือบแล้ว Fender ปกติแล้ววงเนี่ยก็จะมีนักร้องนำประมาณ หนึ่งถึงสอง คน แต่ที่นี่คือ สี่ คนเลยทำไมต้องต้องสี่คนนะครับ
เพื่อความหลากหลายค่ะ ความไม่เหมือนใคร
เสียงมันจะชนกันไหมอะ
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอ
เราก็จะร้องแบบเป็นคอร์ด
สามารถโชว์ให้พี่เต๋าดูได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
I was never afraid. Please look in my eyes. Do you dare? I'm showing you.
ว้าว ดูได้จากรางวัลที่ปกติจะเป็นวอลเปเปอร์แบบสวยๆนะฮะแต่ที่นี่ไม่ครับเอาป้ายรางวัลนะฮะมาทำเป็นวอลเปเปอร์นะครับดูครับนี่ภายใน สี่ห้า ปีนี้นะฮะเต็มแล้วครับรางวัลเต็มแล้วยังมีถ้วยอีกนะฮะแสดงว่าโรงเรียนนี้เขาจัดจ้านจริงๆนะ ผมเห็นแววของน้องๆทั้งสี่คนแล้วนะครับสามารถเป็นศิลปินได้แน่นอน ยากไหมในการรวมตัวกันยากไหมครับ
ไม่ยากหรอกครับก็แบบเหมือนเราเป็นนักดนตรีที่แบบอาจจะมีฝีมือฝีมือฝีมือ
โอ้โห ชอบเหลือเกิน ชอบชอบอ่ะลองโชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหมครับ โอ้สุดยอดมากฮะอยากฟังแซกโซโฟนบ้าง ว้าว เมื่อกี้แบบว่ายังเขินๆกล้องอยู่นะหรือว่าเขินพี่เพลงหรือเปล่าก็ไม่รู้
นักดนตรีสุดสวยหนึ่งเดียวของวงนี้น้องเพลงเธอมีปอดอันทรงพลังเป่ายังไงยังไงก็ไม่เหนื่อยเลย
ทรัมเป็ตเนี่ยค่ะวิธีการเล่นคือมีอยู่แค่สามปุ่มแต่ว่ามันสามารถได้หลายโน้ตมากค่ะ
โอ้โหพริ้วมากเทปที่แล้วพี่เต๋าไปลองแล้วเป่าไม่ออกสักทีเลยมันจะมีวิธีการแบบฝึกไหมครับ
มีค่ะแต่ตรงนี้ต้องส่งต่อให้น้องลิกเตอร์ค่ะ
ลิกเตอร์นั่งแก๊กก่อนเนี่ย ลิกเตอร์สอนพี่หน่อย
อย่างแรกนะครับ ทำเงี้ยครับ
โอ้ยเหนื่อยนะเนี่ย อันนี้คือฝึกปอด เอ้ยมันมันได้เหมือนกันนะครับ มันรู้สึกว่าแบบเหมือนเราวิดพื้นอะ mouthpiece เตรียมให้พี่เต๋ายังครับ
เตรียมมาแล้วค่ะ
นี่ วิธีการใช้นี้คือยังไงครับ
พี่เต๋าลองพูดเป็นคำว่าตัว M แล้วพี่เต๋าค้างเป่าไว้ที่ตัว M แล้วก็เป่าเลยค่ะ
M อันนี้คือออกแล้วเหรอ
ออกแล้วค่ะ ออกแล้วจริงค่ะ
จริงไหม เย้ ผมเป่าได้ก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์วันหนึ่งที่วันนี้ผมทำได้ พี่ขอลองเป่าได้ไหม
ได้เลยค่ะ
M ดีใจ ได้แล้วได้แล้วขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ ทำไมถึงมาเล่นเครื่องเป่าด้วย
คุณพ่อของหนูค่ะเล่นทรัมเป็ตอยู่แล้วเป็นนักดนตรีอาชีพในสมัยก่อนๆ
ครับ ครับ
หนูก็ตัดสินใจเออเล่นเครื่องทรัมเป็ตเหมือนคุณพ่อ
ตอนนี้นะครับน้องได้โควต้าแล้วนะครับนี่อยู่ม ห้านะฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามหาวิทยาลัยอะไรครับผม
มรังสิตค่ะ
อ่าทำไมถึงได้มนี้ครับ
ใช่ค่ะ ทางโรงเรียนเนี่ยค่ะส่งเด็กนักเรียนไปประกวด ทีนี้รายการนี้ค่ะ
อืม
มีเป็นรางวัลพิเศษก็คือจะมีเด็กหนึ่งคนที่แข่งในรายการนี้แค่เพียงคนเดียวนะคะได้ทุน
อือ ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมหาวิทยาลัยดนตรีรังสิต
แล้วร้องเพลงก็เป็นคนนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ คุณพ่อแม่ดีใจไหม
ดีใจมากเลยค่ะแบบโอ้กรี๊ดกันลั่นบ้าน
และนี่คือโชว์สุดพิเศษของวันนี้ การ battle กันระหว่างสุดยอดเครื่องสาย กับสุดยอดสายเป่า
เริ่มได้
สำหรับน้องวาอินกับน้องเพลงนะครับจุดเด่นของเขาเลยคือซ้อมมากกว่าคนอื่นอีกเขาก็เลยมีความสามารถที่โดดเด่นคนอื่นไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ใดๆเลยครับพรแสวงล้วนๆเลย
คือแบบว่าผมหาชมอะไรดีๆแบบนี้ไม่ได้อีกเลยนะฮะ มันเป็นการ battle ที่แบบว่า มันเพราะอะมันเหมือนแบบแข่งกันว่าใครจะเพราะกว่ากันอะรู้เลยว่าการประกวด The Power Band ครั้งนี้เนี่ยต้องมีแต่เด็กเก่งๆมาแข่งกันแน่นอน เฮ้ยมันลงตัวมากๆ มันแบบผ่านการฝึกซ้อมกันมาอย่างแบบมืออาชีพอะโอ้โห เด็กสมัยนี้ เก่งกว่าสมัยเราเป็นเด็กๆอีกอะ
อยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน
รายการ The Power Band เนี่ยหนูคิดว่าเป็นรายการที่ใหญ่ค่ะ แล้วเหมือนอาจจะมีแมวมองหรือศิลปินต่างๆ มาเห็นเรา แล้วก็อาจจะชอบในตัวเรา
ขอขอบคุณ King Power นะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ที่จัดรายการดีๆ แบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้พวกเราได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ
เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน
มีเพื่อนเจ๋งต้องบอกต่อนะครับผมเม้นใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผมเดี๋ยวทางรายการเนี่ยจะมาอ่านแล้วก็เดี๋ยวจะไปสืบมาว่าจริงหรือเปล่า ถ้าจริงเนี่ยเดี๋ยวไปหาที่โรงเรียนเลย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม King Power Thai Power พลังคนไทย แล้วก็ติดตามนะครับรายการประกวดนะครับ The Power Band ที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางที่จัดงานนะฮะก็ไปสามารถไปดูได้นะครับเพราะว่าเขาเว้นระยะห่างในการนั่งชม หรือว่าใครไม่สะดวกนะครับเชียร์แล้วก็ดูไลฟ์สดที่บ้านได้ถ่ายทอดสดนะครับตั้งแต่ต้นจนประกาศรางวัลเลยครับผม
รักที่ใจเขาคงเป็นรักแท้แน่นอน แต่ถ้าหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอนให้โทรอย่าบอกฉันว่าเธอไม่รัก อย่าบอกฉันว่าเธอมีเขา อย่าบอกฉันว่าเธอไม่เหงา ไม่ต้องพูดอะไรเลยได้ไหม